สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับกลับมาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับจากกีเป็นขงวนครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับเราจะมารีวิวก่อนส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้านะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกับ Mitsubishi Xpander นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับรถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน นะครับรถคันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นโลโก้ฝากระโปรงครับเป็น Xpander นะครับสี silver แบบนี้นะครับตัดกับตัวรถสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะครับแล้วก็รับด้วยโครเมียมกันชนด้านหน้านะครับไฟตรงนี้นะครับจะเป็น Crystal Light แอล อี ดี เราจะย้ายตำแหน่งไฟเลี้ยวใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ T-shape ด้านหน้านะครับอันนี้จะย้ายตำแหน่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับไฟด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ T-shape ตลอดไฟนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้มีความสว่างคมชัดมากๆนะครับเวลาที่เราวิ่งตอนกลางคืนน่ะอาร์ตบอกได้เลยว่าคมมากๆเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ที่ลูกค้า request กันเยอะมากนะครับคราวที่แล้วเพิ่งรีวิวไปหนึ่งคลิปนะครับลูกค้าก็โทรมาสอบถามกันมากเลยนะครับว่าชุดแต่งอันนี้ของยี่ห้ออะไรรีวิวให้ดูกันซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะครับวันนี้ก็พามาดูอีกครั้งนะครับเป็นชุดแต่งของ Nexter ก็บอกได้เลยว่าเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับขึ้นรูปอย่างดีนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะครับแล้วก็แผงใต้กันชนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาตัดกับชุดแต่งสีดำนะครับจะมีขอบยางพร้อมกับซิลิโคนเก็บรายละเอียดให้เรียกได้ว่างานอันนี้เนียบเลยนะครับมาพร้อมกับไฟหรี่ที่ชายกันชนด้านหน้าซ้ายและขวาด้วยอันนี้ก็ดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับว่าอาร์ตติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างและในส่วนของด้านข้างนะครับอุปกรณ์ที่อาร์ตติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็น weather guard อันนี้นะครับทั้งสี่ชิ้นเลยอันนี้ดีมากๆอย่างที่บอกหลายๆคลิปเลยครับคุณผู้ชมครับเวลาที่คุณผู้ชมจอดรถตากแดดนะครับแล้วก็อากาศภายในรถเนี่ยมีความร้อนสะสมเราก็แง้มกระจกไว้นิดนึงเวลาเราสตาร์ทรถเปิดแอร์เนี่ยมันจะระบายความร้อนภายในรถได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฟิล์มของรถคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาความเข้มเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ที่กระจกมองข้างอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สวยงามมากนะครับเวลาที่เราขับเราเลี้ยวตอนกลางคืนอันนี้ก็จะช่วยให้ส่องสว่างเห็นได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับส่วนตัวล้ออันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยแบบ two-tone อันนี้เปลี่ยนลายใหม่นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Bridgestone อันนี้ก็จะเป็นยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ทำให้หน้ายางเนี่ยมันกว้างยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างสีดำตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Nexter เหมือนเดิมครับก็จะมีซิลิโคนแล้วก็ยางเก็บขอบรายละเอียดให้เรียกได้ว่างานของ Nexter เนี่ยเนียบมากๆเลยนะครับและตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นข้อมือเปิดนะครับป้องกันรอยนิ้วมือหรือว่ารอยขูดขีดที่จะไปโดน body รถเวลาที่คุณผู้ชมเปิดรถนะครับเล็บหรือแหวนคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ไปขูดขีดกับตัวถังรถนะครับส่วนภายในครับก่อนที่จะขึ้นไปบนห้องโดยสารเราก็จะมี scuff plate กันรอยเป็นแบบสองชั้นให้ด้วย อันนี้ก็เหมาะมากๆเวลาที่คุณผู้ชมก้าวขึ้นรถนะครับอันนี้เราก็จะคุมทั้งสองชั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท้าของคุณผู้ชมเองก็จะไม่โดน body ของรถจะทำให้ไม่เป็นรอยขูดขีดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อด้านหลังกันครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอุปกรณ์เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับตัวรับสัญญาณวิทยุเป็นแบบ shark fin อันนี้ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอันนี้ก็มีมาให้นะครับแต่คันนี้นะครับแตกต่างจากคันที่แล้วคือจะไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับจะเป็นไฟออกแบบใหม่นะครับเป็นแบบ T-shape นะครับไฟติดแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นไงฮะสวยใช่ไหมครับมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังขณะที่เราถอยจอดทำให้เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยจอดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พิเศษครับคันนี้เราก็ติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้เนี่ยมี kick sensor ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบพรีเมียมนะครับอ่าเพียงแค่เรากดตรงนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีระบบกันหนีบให้ด้วยนะครับดูนะครับ ถ้าฝาท้ายไฟฟ้านะครับปิดลงมากระทบกับวัตถุที่ขวางอยู่ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัตินะครับภายในครับตรงนี้อาร์ตก็จะเพิ่มเป็นถาดวางของด้านท้ายไว้ให้เวลาที่คุณผู้ชมนะครับไปตลาดนะครับถืออาหารสดมานะครับหรือว่าถุงอาหารที่มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็วางไว้ได้เลยนะครับอย่างอันนี้ก็วางของไว้ให้ดูนะครับอันนี้เวลาที่เราจะยกเก็บอะไรก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดเราก็ยกถาดออกมาแล้วก็ฉีดน้ำล้างเอาผ้าเช็ดให้แห้งนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในครับว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับและตอนนี้ครับอาร์ตอยู่ภายในรถของ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหน้าตาแปลกๆใหม่ๆไปเลยก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับหุ้มหนังนะครับแต่จะออกแบบมาแบบดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้กับระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับฝั่งซ้ายมือแล้วก็ปุ่มกดรับโทรศัพท์มือถือที่พวงมาลัยพร้อมกับปุ่ม Voice Control นะครับจะอยู่คู่กันฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบไปที่ความเร็วที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็ดึง cursor ตรงนี้ค้างไว้สามวินาทีระบบก็จะล็อกความเร็วคงที่ให้ด้วยนะครับมาตรวัดนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนสีสันใหม่นะครับอันนี้ก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอ Android นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับออกรถกับอาร์ตพลาดไม่ได้ครับแถมจอ Android ขนาดสิบนิ้วให้ทุกคันนะครับผมแล้วก็จอนี้นะครับเพิ่มเติมก็คือจะเป็นจอแบบ คิว แอล อี ดี นะครับถามว่าดียังไงจอ คิว แอล อี ดี เนี่ยก็จะเป็นจอที่มีความคมชัดมากกว่าจอรุ่นเก่าๆซึ่งมีการอัปเดตแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขมาแล้วนะครับรองรับ YouTube Netflix Disney Plus นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมมี User ก็ sign in เข้าไปนะครับจอด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะทำงานคู่กับจอแสดงภาพด้านหลังนะครับขนาดสิบสองนิ้วโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างความบันเทิงตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถที่สามารถมองผ่านหรือว่าดูจากจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังเป็นสีน้ำตาลเป็นแบบ soft touch นะครับก็จะเพิ่มความนุ่มนะครับแล้วก็ ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็แอร์เป็นแบบดิจิตอลอันนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบ Max Cool ด้วยนะครับข้อดีของ Max Cool คืออะไรรู้ไหมครับเวลาที่คุณผู้ชมจอดตากแดดอย่างที่อาร์ตบอกแง้มกระจกไว้นิดนึงเราขึ้นรถมาแล้วเราก็กดปุ่ม Max Cool ตรงนี้แล้วเดี๋ยว blower มันจะทำงานให้นะครับมันจะไล่ลมร้อนออกจากภายในรถถ้าคุณผู้ชมเย็นได้ที่แล้วก็ปรับสวิตช์ลงมาได้นะครับหรือว่ากดตรง Max Cool กลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ Type A มีให้สองพอร์ตนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเกียร์คันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับก็จะเพิ่มความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราออกตัวเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างตรงนี้นะครับที่ถามหากันมานานแล้วก็คือเบรกมือไฟฟ้าครับเบรกมือไฟฟ้านี้จะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับก็อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ติดตั้งไปกับเบรกมือไฟฟ้าก็จะเป็นออโต้โฮครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมาอันนี้ก็ทำงานได้เลยนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมจอดรถติดไฟแดงคุณผู้ชมไม่ต้องสลับเกียร์ไปสลับเกียร์มาแบบนี้นะครับคาตำแหน่งไว้ที่เกียร์ D ได้เลยแล้วยกเท้าออกจากเบรกนะครับรถคันนี้ก็จะหยุดรถชั่วขณะให้นะครับเวลาที่คุณผู้ชมจะออกตัวก็เพียงแค่แตะคันเร่งเบาๆครับแล้วก็ออกตัวได้เลยอ่าแล้วก็ลืมบอกไปครับรถคันนี้จะมีระบบ Stop and Go เวลาที่เราจอดรถนะครับเครื่องยนต์จะดับให้อัตโนมัติแต่พัดลมยังทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบการลื่นไถลหรือว่าระบบ traction control นะครับก็จะทำงานให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณผู้ชมบางคนยังไม่รู้นะครับก็จะมีระบบ Hill Start Assist ให้ด้วยเวลาที่คุณผู้ชมจอดรถบนเนินแล้วต้องการที่จะสลับเท้าจากเบรกมาคันเร่งในกรณีที่เราต้องการออกตัวปกติรถที่ไม่มี Hill Start Assist เนี่ยเวลาที่เรายกเท้าจากเบรกมาคันเร่งรถมันจะไหลใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับแต่คันนี้เพียงแค่เราแตะเบรกค้างไว้ประมาณสามวินาทีนะครับแล้วเรายกเท้าออกจากเบรกมาคันเร่งรถจะหน่วงให้ประมาณสามวินาทีทำให้รถเนี่ยไม่ไหลหรือว่าเกิดอุบัติเหตุไปชนกับรถคันหลังอันนี้เรียกได้ว่าครบครันมากๆนะครับแล้วก็เท้าแขนตรงนี้ก็มาแล้วนะครับมาพร้อมกับช่องใส่กระดาษทิชชู่จะอยู่ตรงนี้เลยเวลาที่เราจะใช้งานก็ดึงทิชชู่ออกมาได้เลยแล้วก็กล่องเก็บของตรงนี้ก็ลึกมากๆเลยนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับก็จะมีให้สองพอร์ตนะครับก็จะเป็น Type A หนึ่งพอร์ตแล้วก็เป็น Type C หนึ่งพอร์ตเพราะฉะนั้นก็หมดปัญหาได้เลยสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้สายชาร์จที่เป็น Type C อันนี้ก็มีมาให้สองแบบเลยนะครับแล้วก็เบาะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เย็บใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสะท้อนความร้อนนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายการตัดเย็บเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มความกระชับในการนั่งด้วยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆแล้วก็ส่วนด้านหลังที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพิ่มเติมมานิดนึงคือสวิตช์ในการปรับพัดลมสำหรับแอร์ผู้โดยสารตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นสีเงินเพิ่มให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งอย่างครับลืมบอกไปเลยนะครับเราก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายภายในรถให้ด้วยนะครับจะอยู่ตรงด้านขวามือติดกับปุ่ม Stop and Go นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าออปชันเยอะขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับจองก่อนเท่ก่อนครับคุณผู้ชม และนี่ครับอีกหนึ่งคันครับกับ Mitsubishi New Xpander สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับชุดแต่ง Nexter แบบนี้นะครับที่กำลังฮิตอยู่นะตอนนี้เลยสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการขอใบเสนอราคา สามารถทักมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะครับ mitsu.stm ครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด หก แปด ครับการันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน ห้า นาทีสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้างลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.